กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Mom's Room นะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณหมอเดลนะคะเกี่ยวกับหัวข้อคือการเลี้ยงลูกให้เป็นเด็กดีนะคะแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่อยากที่จะให้ลูกเนี่ยเป็นเด็กดีอยู่แล้วแต่ถ้าบางทีตัวแปรที่มีเพิ่มเข้ามามากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายรวมไปถึงพอเข้าช่วงวัยรุ่นก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาอีกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอกันต่อว่าเราควรจะรับมืออย่างไรดีเมื่อสักครู่นะคะเราได้บอกให้ฝากคำถามมาคุณแม่ก็ฝากมาบอกว่าตอนนี้ลูกคนโตค่ะคุณหมออายุสิบเจ็ดปีเริ่มมีปัญหาคือติดเพื่อนแล้วก็มีแฟนแล้วด้วย
อา
อืม
แล้วก็มีลูกคนเล็กด้วยนะคะแปดเดือนในตอนนี้
อืม
ห่างกันมากค่ะ
เชื่อว่ากำลังกำลังหนักเลยอ่ะแปด
ครับ
อา
เดือนก็ยังเป็นเป็นเป็นเด็กแบบทารกอยู่เลยค่ะคุณหมออย่าง
เบบี๋เลยอา
ครับ
นี้คุณหมอแนะนำให้คุณแม่ไป
ปฏิบัติตัวยังไงดีคะ?
ปฏิบัติกับลูกคนโตยังไงดีคะ
คือคือจริงๆจริงๆอันนี้เนี่ยโจทย์ไม่น่าจะยาก
<chuckles>
ค่ะ
เพราะว่าเอ่อโจทย์จะยากขึ้นทันทีถ้าสมมุติว่าเอ่อสองวัยที่เราเคยคุยกันนะเขาเรียกว่าวัย
ค่ะ
terrible two ช่างร้ายเหลือ
อืม
ค่ะ
อืม
โจทย์จะยากทันทีเลยนะช่างร้ายเหลือกับอีกอันหนึ่งก็คือวัยที่เป็นวัยรุ่นตอนต้นต่อเข้าวัยรุ่นตอนกลางที่พร้อมจะสงครามเขาเรียกปะทะกันกลางอากาศ
ค่ะ
อาค่ะ
ระหว่างแม่กับลูกซึ่ง ไอ
อันนี้ถือว่ายังโชคดีที่
อันนั้นน่ะ
ๆอา
อันนี้ถือว่า
น้อง
ที่น้อง
โชค
คนเล็กยังแปด
คนเล็กยังแปด
ดี
เดือน
เดือน <chuckles>
คือโชคดีคือคนเล็กอ่ะแปดเดือน
ค่ะ
ค่ะ
อีกคนหนึ่งนี่เลยไอ้วัยปะทะกันกลางอากาศไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้เนี่ยจะเอาจุดแข็งจุดอ่อนตรงนี้มาอย่างไร
ค่ะ
อาค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องฝากนิดหนึ่งคือสำหรับเด็กสิบเจ็ดปีเนี่ยบุคลิกภาพเนี่ยแทบจะเรียกว่ากำลังฟอร์มและเรียบร้อยแล้วเขามีบุคลิกภาพอย่างไรอะไรทั้งหลายถือว่าเป็นเด็กโตเป็นเยาวชนแล้วตอน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี้ เพราะฉะนั้นความคิดความอ่านอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะถ้าเราพัฒนามาดีเอาละเราถือว่าเหมือนผู้ใหญ่ละ
ค่ะ
เวลาพูดคุยกันก็เหมือนเรากำลังคุยกับลูกชายเอ่ออันนี้ถือว่าเป็นลูกชายถูกไหม
ค่ะ
ก็เรียกว่าลูกชายเหมือนคุยกันกับผู้ใหญ่ครับ
อืม
การเปิดประเด็นการฟังเขาการได้รับความรู้สึกว่าเขาคิดอย่างไรถ้าอยากจะเหลาความคิดเขาก็ลองใส่ปัญหาเข้าไปดูว่าเออตั้มสมัยแม่เป็นวัยรุ่นก็คิดเหมือนตั้มนี่แหละ
ค่ะ
อืม
แต่แม่เคยเจอปัญหาแบบนี้ลูกคิดว่ามันจะเจอได้ไหม
อืม
อืม
คือการเคารพกันในลักษณะอย่างนี้ปุ๊บลูกสิบเจ็ดปีก็สบายใจ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันแม่เองก็ต้องการกล่อมให้เข้ามาอยู่ในไม่ไม่ได้หลุดโลกนะ
ค่ะ ค่ะ
วิธีหนึ่งก็คือการคุยกันโดยเปิดประเด็นผมใช้คำว่ามันคือ risk taking approach ก็คืออันหนึ่งก็คือใส่ปัญหาเข้าไปรหัสให้เขาแก้ลองดูซิว่า
อา
ถ้าเขาเจอแบบนี้เขาแก้ได้ไหมแล้วจริงหรือ
ค่ะ
ค่ะ
เปล่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกไปแล้วเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาเอ่อทำยังไงที่จะไม่เป็นการเคารพสิทธิของแฟนด้วย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ไม่พลาดไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งลูกมีเป้าหมายอะไรผมเข้าใจว่าสิบเจ็ดปีเนี่ยคุยไม่ยาก
ค่ะ
มันยากตรงนี้ฮะคือแม่นะมีธง หรือมันยากตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ลูกห้ามพูดฉันจะเป็นฝ่ายพูดอย่างเดียว
ค่ะ อ๋อ
อืม
เราเราต้องเล่นบทผู้ฟังฮะ
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาที่ในขณะที่กำลังเล่นบทผู้ฟังกับลูกคนโต
ค่ะ
พอมาเป็นลูกคนเล็กแปดเดือนเขายังไม่มีอัตตาฮะไอ้ที่ terrible two ช่างร้ายเหลือยังไม่เกิด
ค่ะ
ให้คนโตเนี่ยถ้ามันมีส่วนร่วมในการเป็นผู้ช่วยของคุณแม่
อื
อืม
ม
เพราะเขามีทักษะแล้วเขาเก่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็พูดคุยกันได้แล้ว
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมในการที่จะให้กำลังใจคนโตด้วยนะว่าเขาสามารถทำได้เวลาที่เด็กไม่เคยทำอะไรแล้วเราต้องการให้ทำอะไรได้เนี่ยแม้มันยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มันยังไม่เป็นไปดั่งใจหวังแม้ทำไมไม่ทำให้มันเรียบร้อยอย่างนี้เนี่ยมันไม่มีใครหรอกที่เรียบร้อยได้เป็นเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ทันทีที่พฤติกรรมมีการเปลี่ยนแปลงและไปในทิศทางที่ดีนี่เราต้องชื่นชมไว้ก่อนว่าเออ
อืม
ภูมิใจมากเลยลูกช่วยแม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้อะไรทั้งหลายเนี่ยบทบาทการมีส่วนร่วมของพี่ก็จะมีกับน้องมากขึ้นทั้งๆที่วัยห่างกันมาก
ค่ะ
ค่ะ
และแม่เองก็จะสามารถได้ตัวช่วยมาด้วย
อืมเบามือลงอีกด้วย
แล้วก็ เออแล้วก็สามารถดูแลคนแปดเดือนได้เพราะแปดเดือนนี่เขาไม่ได้มีอะไรมากก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆและที่เหลือก็เป็นอาหารเสริมอะไรต่างๆก็ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ได้ยากอะไร
ไม่ได้ยากอะไร ถ้าอย่างงี้ถ้าเราจะพูดถึงหลักหัวใจสำคัญในการที่จะดูแลลูกให้มีคุณภาพให้เป็นเด็กดี ถ้าเราจะพูดถึงตัวแม่เลยน่ะ หัวใจหลักเลยคือ
เอ่อ
คืออะไรดีคะคุณหมอ
หัวใจหลักของผู้ใหญ่ดีกว่าคือไม่ใช่แค่แม่
อาหัวใจหลักของผู้ใหญ่ค่ะ
ค่ะ
หัวใจหลักของผู้ใหญ่ที่จะเลี้ยงไม่ให้มีปัญหากับไอ้เด็กเจเนอเรชันใหม่เนี่ยมีอยู่ห้าข้อ
ที่จะดูแล ค่ะ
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 ข้อที่หนึ่งเลยก็คือมีความรัก
ค่ะ
ความอบอุ่น
มีความรัก อือฮึ
และไว้วางใจ
ค่ะ
อืม
แต่ความรักอบอุ่นและไว้วางใจนี่มีนัยยะหมดเลยนะรักอบอุ่นและไว้วางใจมันไม่ได้เป็นรักที่มันขาดความรักก็มีปัญหา และไอ้ความรักสะท้อนออกมาได้สามแบบหนึ่งคือพูดออกไป
อืม
อืม
ว่าแม่รักลูก
ค่ะ
พ่อรักลูกอันนี้คือพูด
ค่ะ
นะอันที่สองก็คือไม่ได้พูดหรอกแต่ทำให้ดูเลยเช่นเอามาโอบกอดเลย
ค่ะ
ทั้งๆที่ไม่ได้พูดอันนี้ก็เป็นวิธีการแสดงความรักในแบบที่สอง
ค่ะ
แบบที่สามบางคนเขินแม้กระทั่งโอบกอดก็ไม่มีพูดก็ไม่อยากพูดแววตาและสีหน้าท่าทางที่เราไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามไม่ได้จิกหรือว่ามีความรู้สึกที่มันไม่ดีอ่ะ
ค่ะ
แววตาทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
ใจอ่ะเขาเรียกว่าส่งภาษาใจให้เห็นว่าอันเนี้ยเรารักลูกมากอันนี้ก็สามารถสะท้อนได้เพราะข้อแรกเลยคือรักอบอุ่นและไว้วางใจจงทำบ้านให้เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม ได้
happy home
ค่ะ
ที่พ่อกับแม่ไม่ได้ขัดแย้งกันหากจะขัดแย้งกันก็ถอยกลับไปนั่งคุยกันจะให้เสร็จแล้วก็ค่อยมา
ค่ะ
อย่าให้กลายเป็นว่าข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นอยู่ท่ามกลางอะไรต่างๆซึ่งลูกเองก็ไม่สบายใจ
ค่ะ
ข้อที่สองครับก็คือปิยวาจาแต่ผู้ใหญ่ต้องเล่นบทผู้ฟัง
อืม ค่ะ
การสื่อสารที่ดีต่อกันในบ้านเนี่ยนี่เป็นรากฐานประชาธิปไตยนะที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่การรับฟังความคิดเห็นของลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แม้แต่ตัวน้อยๆอายุสองปีสามปีเนี่ยเราก็ฟังเขาได้เคยมีเด็กคนนึงอ่ะมาเดินมาตามหมอหมอกินข้าวคำน้ำคำเป็นยังไง
อืม
เราก็ต้องฟัง
ค่ะ
และไอ้ฟังเสร็จเนี่ยอะไรที่เราตอบได้ก็ตอบก็ตอบแบบพัฒนาการแบบง่ายๆอ่ะคือถ้าเป็นเด็กเล็กๆเอ่อกินข้าวห้าหมู่แล้วจะมาคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันไม่รู้เรื่องอ่ะเด็กไม่เข้าใจแต่ถ้าบอกว่ามีข้าวแล้วก็มีกับข้าวแล้วก็มีผักมีผลไม้ไอ้ที่เขาเห็นเห็นอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพัฒนาการเพราะปิยวาจาคุยกันดีๆอย่าใช้อารมณ์ผู้ใหญ่เล่นบทฟังซะเยอะหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่าเล่นบทพูดเยอะข้อที่สามก็คือเป็นวินัยเชิงบวกเลยฮะ
ค่ะ
อยู่บนฐานของความเมตตาแต่ไม่ใช้อารมณ์
อืม
แล้วก็เลี้ยงลูกแบบสร้างสรรค์อันนี้เทคนิคเยอะเลย
ค่ะ
ค่ะ
เราคุยกันได้เยอะแยะมากมายแต่เอาข้อสามไว้ก่อนนะฮะแล้วข้อสี่ก็คือคุมอารมณ์ตนเองได้แล้วก็
ค่ะ
อืม
ข้อที่ห้าก็คือว่าต้องเปิดใจนะว่าลูกแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม
เด็กไม่ใช่ผ้าขาว
ค่ะ
เด็กแต่ละคนมีความถนัดที่หลากหลายพี่กับน้องแฝดยังไม่เหมือนกันเลยเพราะถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บหัวใจของความเป็นแม่จะเกิดขึ้นทันทีมีทั้งความรักมีทั้งการพูดคุยกันมีทั้งวินัยในบ้านไม่ได้ปล่อยปละละเลยแล้วก็มีทั้งการควบคุมอารมณ์ตนเองเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้แล้วก็แถมรู้จักลูกของตนเองทั้งตัวและหัวใจครับ
ใช่ อืม ค่ะ โอ้โฮห้าข้อนี่ถือว่าสำคัญมาก
อืม ใช
ๆ คือไม่ใช่เพียงแค่แม่เท่านั้นนะ
่
พ่อเท่านั้น ทุกคนในบ้านไม่ว่าจะเป็นคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายคนที่ใกล้ชิดกับลูก
ก็สามารถทำได้
อืม
สามารถทำได้หมดเลย แล้วตอนนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วมีปัญหาอาจจะคาใจอยู่ สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามคุณหมอได้อีกสักหนึ่งสายนะคะ ถ้ามีก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ที่ ศูนย์สอง นะคะ สองสี่แปด แปดสองห้าหนึ่ง นะคะ คุณหมอเราพูดคุยกันถึงผู้ใหญ่ควรจะทำยังไง ห้า ข้อ รวมไปถึงเบรกแรกด้วยที่พูดคุยกันว่าควรจะต้องมานั่งพูดคุยกันในกรณีของแอมก็คือมีคุณตาเนาะที่ต้องพูด
อา
ครับครับ
คุยกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอย่างบ้านพี่ออนมีผู้ใหญ่ที เจ็ดแปด คนเลยค่ะ
อืม
เราจะสามารถมานั่งคุยกันทีเดียวเพื่อให้เห็นพ้องไปในทางเดียวกัน หรือว่าคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างอะคะ
คง คงคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเพราะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะว่าเราไม่ได้เป็นสมัชชาการประชุมที่จะมานั่งคุยคงไม่มีใครมีบรรยากาศไม่เป็นอย่างกับโต๊ะประชุมอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าอย่างของพี่ออนเมื่อกี้ที่บอกว่าคือถ้าไปหาคุณยายเวลาคุณยายไม่อยู่เขาสามารถไปอีกบ้านนึงเพื่อไปหาคุณย่าได้ด้วย
ใช่
ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องมีการไปคุยกับอีกบ้านนึงก็คือคุณย่าด้วย
ใช่ ก็ก็ก็นี่ก็เป็นงานเข้าสำหรับแม่หน่อยนะ <laughs> ที่อาจจะต้องเดินสายอ่ะก็ดีนะฮะผมว่าดีนะเพราะว่ามันจะได้เป็นการปรับความเข้าใจแล้วก็เราแลกเปลี่ยนเรียนรู้จงเรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งนะครับการมีครอบครัวขยายเนี่ยเป็นเป็นเขาเรียกเป็นโอกาสทองซึ่งว่าปัจจุบันนี้หายาก
อืม
ค่ะ
มากความโดดเด่นของคนเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงวัยคือใจที่ละเมียดละไมหลานที่ได้อยู่กับผู้สูงวัย
อืม
ค่ะ
เนี่ยใจเขาละเมียดละไมมากขึ้นนะใจไม่ได้หยาบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
กระด้างเลยนะเพียงแต่ว่าเราต้องการปรับอะไรบางอย่างแค่นั้นเองว่าอย่าอย่าให้สำลักความรักอะว่า
ค่ะ อืม
ค่ะ
ง่ายๆก็คือโหเต็มไปหมดเลย
อย่าให้มันเยอะไป
อย่าคืออย่าเยอะไปแค่นั้นเองเพราะ
ให้ในทางที่ถูก คุณหมอคะอีกอย่าง
อา
ครับ
หนึ่งคือถ้าถ้าเป็นคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยคือเป็นคุณพ่อคุณแม่เราเราอาจจะกล้าคุยแต่บางทีถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าซึ่งตัวคุณแม่เองอาจจะไม่ได้สนิทเท่ากับคุณพ่ออย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการ
ขอขอเรียนรู้
ค่ะ
ขอเรียน
ปรึกษาเลยครับว่าขอเรียนรู้
อืมใช้คำว่าปรึกษาเอา
อืมขอปรึกษา
ขอปรึกษาขอเรียนรู้หน่อย
ค่ะ
อาตอนนี้
แล้วก็เราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำถามบางอย่างเข้าไปได้ขอเรียนรู้เพิ่ม
อา ค่ะ
อืม
ตอนนี้มีอีกหนึ่งท่านขอเรียน
ครับ
ค่ะ
รู้ด้วยนะคะ มาจากแม่ฮ่องสอนน่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า อา สอบถามได้เลยค่ะ
สอบถามเรื่องอ่าน้องอายุสามเดือนแปดวันเจ้า กินนมชอบอ้วกตลอดเลยเจ้า อิ่มแล้วก็หมูจักตอเนาะ
อืม
หมอว่าจะมีปัญหาบางครั้งจะอ้วกออกมาลดใส่หน้าตัวเอง
อืม
บางครั้งกลัวเข้าหูเข้าตาอย่างพวกเนี้ยเจ้า
อ๋อครับ
อ๋อ
จะมีปัญหาก็ค่ะเมินไปนานไปอ่ะ
เอ่อ ทานนมอะไรครับ
นมแม่อะค่ะทานนมแม่อย่างเดียวอะค่ะ
อ่า โอเคนมแม่มีข้อดีมากๆก็คือว่าย่อยได้
อืม
ค่ะ
สบายๆแล้วก็เวลาที่แหวะนมแม่ออกมาเนี่ยมันเหมือนน้ำสาวข้าวที่เห็นมันไม่ได้เป็นก้อนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะเอ่อแล้วก็เด็กเนี่ยจะกินนมแม่เนี่ยได้เยอะ
ค่ะ
ได้เยอะมากนะทั้งความรักความอบอุ่นนะเอ่อสิ่งหนึ่งที่ฝากทำก็คือการอุ้มให้เรอ
อืม
คือทุกครั้งที่ทานนมแล้วเนี่ยการจับนั่งขึ้นมาแล้วก็ลูบหลังเบาๆนะเราไม่มีภาพให้ดูนะที่ให้เห็นแล้วก็ให้เขาสามารถเรอออกมาได้เพราะบางครั้งเนี่ยลมที่มีอยู่ในท้องเนี่ยก็อาจจะทำให้แหวะนมได้ง่าย
ค่ะ อืม
แหวะกับอาเจียนจะต่างกันนะครับแหวะนมออกมาเนี่ยเกิดขึ้นได้ทั้งนมแม่และนมผง
ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ลักษณะนมจะต่างกันถ้าเป็นนมแม่ก็จะเป็นน้ำใสๆน้ำซาวข้าวนะฮะง่ายๆแต่ถ้าเป็นนมผงมันจะเป็นก้อนๆเลยฮะอันนั้นคือลักษณะของ
บางครั้งมันมีก้อนตัวอะค่ะหมอ
ครับ อ่า
บางครั้งมันจะมีก้อนด้วย แสดงว่ากินไปนานแล้วหรือเปล่าคะมันก็เลยเกิดปฏิกิริยา
ครับครับใช่มีการย่อยสลายอะไรนิดหน่อยไม่มีปัญหาครับคือถ้าแค่แหวะนมเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วถ้าอาเจียนก็ถ้าอาเจียนพุ่งเลยเนี่ยอันเนี้ยต้องพบแพทย์ครับ
อะฮะ
อืมก็ไป
ค่ะ
อา
หาคุณหมอ
บางครั้งมีอาเจียนพุ่งเลยเยอะเลยอะค่ะ
ครับ
อา
อืม
ถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ยไปพบแพทย์สักหน่อยหนึ่งเขาให้เขาดูสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะให้คุณหมอได้ตรวจดีกว่าเนาะ
เนาะเผื่ออาจจะมีอะไรผิดปกติในร่างกาย
ครับ ครับ
ขอบคุณนะเจ้า
ค่ะ
เจ้าสวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะ ก็ถือว่าเรื่องครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ทุกคนอยากให้ลูกมีคุณภาพมากที่สุดถ้าตอนนี้คุณผู้ชมที่ชมอยู่แล้วยังมีปัญหาคาใจ
ใช่แล้ว
สามารถส่งคำถามช่องทางของเราทั้งทาง Facebook Instagram นะคะ ฝากคำถามถึงคุณหมอเดลได้นะคะ หรือเดี๋ยวช่วงหน้าในช่วง Mom Care เราก็จะมาตอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเดลมากๆที่ให้เกียรติ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้
กับรายการแล้วมาร่วมพูดคุยกับเราให้ความรู้กับพิธีกรของเราด้วยวันนี้ขอบพระคุณ
<chuckles>
ค่ะ
มากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวคราวหน้าต้องขอเรียนเชิญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้อสามมาลงรายละเอียดอีกนะคะคุณหมอ
<chuckles> นะคะ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากๆค่
ค่
ได้ค
ะ
ะ
รับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปต่อกันในช่วงของ Mom's Care นะคุณแม่มีคำถามฝากมานะคะบอกว่าผู้ปกครองควรจะพาลูกไปหาหมอฟันครั้งแรกอายุเท่าไหร่นะคะไปพบกับคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom Care.
ปกตินะครับแนะนำพบทันตแพทย์ได้ตั้งแต่น้องเริ่มมีฟันซี่แรกขึ้นนะครับผมก็ถ้าเริ่มมีฟันซี่แรกขึ้นแล้วไม่เกินหกเดือนเนี่ยก็แนะนำพบทันตแพทย์ก่อนได้คือบางทีคุณพ่อคุณแม่จะสงสัยว่ามาแล้วเด็กเล็กเนี่ยจะได้ทำอะไรบ้างในครั้งแรกเด็กจะร่วมมือไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ครั้งแรกที่คุณหมอฟันแนะนำให้มาพบเนี่ยก็จะเป็นการตรวจฟันประเมินเบื้องต้นก่อนอาจจะดูความเสี่ยงในการเกิดฟันผุของน้องแล้วก็หลักๆเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการให้คำแนะนำในการดูแลช่องปากดูแลสุขภาพฟันของน้องนะครับผม
Mom care.
ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์เรืองวุฒิเกตผู้พงศ์นะคะทันตแพทย์เด็กจากโรงพยาบาลสมิติเวชค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ มีปัญหาสงสัยส่งคำถามของคุณมาได้ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคำถามทุกปัญหาที่คุณถามมา เราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะวันนี้นะคะมีรางวัลมาแจกอีกแล้วหมอนให้นมจากพีเจน
อ่าถูกต้องค่ะให้นมแม่
สบายมาก คือไม่ต้องให้นมอย่างเดียวก็ได้อะนอนก็ได้สบาย
อ่านะนอนก็ได้แบบว่าเมื่อยคอก็สามารถมาหนุนได้
ใช่
วันนี้คำถามของเราก็ต่อเนื่องจากช่วง Mom's Room เลย
ค่ะ
ถ้าที่บ้านของคุณเกิดปัญหาขึ้นในการดูแลลูกเนี่ยแหละค่ะ
อืม
คุณมีวิธีการแก้ไขอย่างไรอ่ะหนึ่งมีปัญหานะ และปัญหาที่เกิดขึ้นแก้ไขอย่างไรตอบเข้ามาอ่า
ใช่ปัญหาอะไรก็ได้เพราะเชื่อว่าปัญหาของแต่ละบ้านมันก็แตกต่างกันออกไปเนาะพี่อ่อนค่ะตอบเข้ามาใต้ภาพของรางวัลนะคะใน
ใช
Facebook นะคะที่ mom club dot mcot ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ที่เรามีคำถามถามไปนะคะ
อืม ค่ะ
แรงบันดาลใจอะไรที่จะทำเพื่อลูกค่ะก็มีผู้ตอบเข้ามาด้วยนะคะ
อืม
คือคุณอเดปนะคะ คือตอบว่า
คุณคุณค่ะ
แรงบันดาลใจของคุณแม่ดิวค่ะ ก็คือน้องอเดปนะคะ เป็นลูก
ก็คือเป็นแรงบันดาลใจของคุณแม่เนาะบอกว่าแค่มีเขาคนเป็นแม่อย่างไรก็จะเกิดพลังกายพลังใจขึ้นมาเองโดยไม่รู้ตัวไม่ต้องสร้างทุกๆอย่างก็ทำเพื่อลูกค่ะ
ที่ เป็นแรงบันดาลใจของคุณแม่ นะคุณแม่น้องอดับนั่นเองนะคะก็
อืม น่ารักมากเลย
เมื่อวานนี้เป็นของรางวัลนั่นก็คือสายรัดเก้าอี้จากคุณแม่ยุ้ยนะคะเจ้าของแบรนด์
ค่ะ พันนิตาเนาะค่ะ
พนิตานั่นเองนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แต่วันนี้
อ๋อสายรัดที่หนูอยากได้ใช่ไหมโอ้คุณแม่รับไปเลยนะคะคุณแม่อะแดปครับนะคะ
ใช่ใช่ ใช่แล้วค่ะอ่ะวันนี้ก็ต้องรีบตอบกันเข้ามานะมีหนึ่งรางวัลก็ได้รับของที่ระลึกจากผลิตภัณฑ์พีเจนไปค่ะตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงของ
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
Mom's Beauty คุณแม่อย่าหยุดสวยค่ะ